เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับทอยซิโร่ค่ะ
เฮ้ยขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ก้องครับ
โทมัสก้องนะคะโอเค
อะไรครับ
เอาไม่ใช่กล้องโทมัสเหรอ
ก็ได้เนอะ
ก็ลองดู
เออ อ่ะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับทอยซิโร่ค่ะ
ครับก็ดีใจที่เราได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
คือแบบน้องหมูน่ารักมาก
ลูลูเดอะพิกกี้
ใช่
น้องพีพีเดอะมอนเตอร์พีพีเอ็กมอนเตอร์
ใช่ก็คือ
น้องเอสเตอร์บันนี่
เมื่อกี้เราได้ลองเขย่าดูแล้วด้วยตรง PP The Mon PPX Monster
น่ารักหมดเลย
คือน้องมีแบบเชียมเรียกว่าอะไรเซียมซีเซียมซี
เออ
ออกมาให้ด้วยว่าแบบ มันมีหลายอันด้วยนะ
เราได้อะไร
แต่ว่าก็อ่านไม่ออกเขาเป็นภาษาจีนเดี๋ยวจะไปใช้
ครับ
Google Translate ดู
โอเค
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ชวนพวกเรามาร่วมกิจกรรมสนุกๆวันนี้ด้วยก็คือ น้องๆทุกตัวน่ารักมากดูสิกล้องเก็บไว้ตรงนี้ด้วย
นี่กล้องจะเก็บกลับบ้านเลยไหม
เก็บบ้านอย่าบอกเขานะแต่เขาจำได้
แล้วโอเคได้ได้ ได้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 
อันนี้คือใส่มาสีเดียวให้ match กับน้องเหรอคะ
คือน้องเขามีหลายสีครับก็เลยใส่แล้วแบบไปเลือกน้องมาว่าน้องเอาตัวน้องตัวสีนี้ดีกว่าจะได้เลือกเข้ากับเราด้วย
แต่น้องตัวนี้ร้อนมากเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องอดทน
ไม่ เราต้องอดทนไง นี่
ดูสิพี่ๆเลยไหม
โอเคโอเคโอเคมา
เรามีตัวไหนที่แบบเราเล็งๆไว้อีกบ้างไหมเห็นแบบพูดถึงแต่แบบ PPX Monster อะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคตัวนี้โอเค
ตัวนี้ครับ แล้วน้องก้องอะครับเล็งตัวไหนอยู่
อ่ะแล้ว
ตัวนู้น เพราะมันแก้มเยอะมาก
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
ตัวนู้น
ตัวไหนนะคะ
ตัวนู้น
เออ
ก็คือออกนอกกล้องเหมือนเดิม
ครับคือเล่นไปไม่เห็นกล้อง
เออ อ่ะให้ฝากหน่อยให้แฟนๆมาช้อปปิ้งกันหน่อยสิฝากของขวัญรับตรุษจีน
ได้ครับ
ครับผมก็สำหรับตรุษจีนนี้นะครับ ถ้าแบบใครมีลูกหลานแล้วแบบมีญาติผู้ใหญ่ก็สามารถ ซื้อ
ซื้อ Toy Zero Plus ได้นะครับ เอาไปฝากน้องๆหลานๆ
ใช่ เพราะมันเป็นธีมตรุษจีนสำหรับรอบ้นี้เป็นคอลเลกชันตรุษจีนเลยก็แบบน้องจะแบบมีเซียม
เพราะว่า ใช่แล ว
เต็มซี
มันคือเซียมใช่ไหมครับ มีเซียมซีเอาไว้แบบเขย่าน้องเนี้ยจริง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 
อืม
น้องก็จะมีเซียมซีไหลออกมาเลยก็เป็นหนึ่งในไอเดียของขวัญที่น่ารักมากก็สำหรับตรุษจีนนี้ก็ขอแนะนำมาด้วยนะครับ
ครับตุ๊กตา Toy Zero Plus คือบอกตรงๆว่า น่ารักมากๆ นิ่มมากๆเลย อยากเอาไปกอดที่บ้านมาก
จริง
ครับ
ตุ๊กตาเหรอคะ
ตุ๊กตาครับ
เออ อ่ะเป็นไงโซเอาเราบัตร
โอ้ย สำหรับ EP 12 นี้ ก็คือดีใจมากจากที่แบบวันแรก
ใช่ครับ
คือเราสองคนแบบเคยคุยกันว่าแบบเอ้ยกลัวแบบบัตรจะขายไม่หมดจริงๆตอนแบบวันแรกสุดเลย
อืม ครับ
แต่ว่าแบบเมื่อเช้าก็คือตื่นมาแล้วแบบพบกับว่า
โซเอาแล้ว
บัตรโซเอาแล้ว
ก็อยากจะบอกพี่ๆดีใจแบบดีใจมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆคอย
แบบ1 ชั่วโมงก็แบบตื่นเต้นดีใจมากอ่ะจริง
support คอยเอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่ คอยแบบ support พวกเราอยู่ตลอด
ๆครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ support มาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบประกาศ casting
ใช่บวงสรวง
บวงสรว งแล้วจนแบบในคิวต่างๆแล้วก็มาจะถึง
คิวแร ก
Final EP ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดเวลาเลยก็ รักทุกคนมากๆนะครับ
ครับรักเหมือนกัน
อ่ะเป็นไงพรุ่งนี้ EP 11มันแบบตัวอย่างมันดูจะขมจังเลย
โอ
คือ้เขาตัดมาแค่บางช็อตไง EP 11อ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆมันอาจจะเป็นแบบพี่ฟ้าฝันหรือเปล่าเหมือนตอนที่ที่รักจินตนาการไปเองว่าแบบครอบครัวพี่หมื่นฟ้าแบบน่ากลัว
ใช่
เออ
หรือที่รักจินตนาการไปเองว่าแบบพี่หมื่นฟ้าจะทำอะไรกับน้องที่รัก
ฮะ ไม
ที่รักเริ่มก่อน
่โอ้โห
อ๋ออ๋อ
ครับมันก็อาจจะเป็นจินตนาการของพี่หมื่นฟ้าเฉยๆว่าแบบ อะไรอย่างนี้
ใช่ครับอาจจะเวอร์หน่อย
ใช่อาจจะแบบไม่ใช่ความจริง
อือหือก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่า
จริงครับ
คือ EP 11จะบอกให้ว่าผมอาจจะเสียน้ำตา
เฮ้ย
หมายถึงตัวผมเองอ่ะแบบคนดู
อ๋อตอนดูใช่ไหมครับ
อ่ะถ้าเสียน้ำตามันก็ต้องขมสิพี่โท
แต่มันแบบ มันขมสะใจอะครับ
เฮ้ย
อยากให้พี่ๆดูเพราะว่า EP นี้
มันสะใจจริง
จริงสะใจมาก
มัน
แล้ว Final EP จะ
ๆวาย
สะใจสุด
เออ
ๆเนี่ย
มันจะขมระดับไหน
EP
พรุ่งนี้เหรอครับ
11จะขมประมาณไหน ถ้าให้มะระขม5 เต็ม 10
มีอะไรหล่นหรือเปล่าอ๋อ ถ้ามาละ5 เต็ม 10อันนี้น่าจะประมาณ8
เต็ม 10
เต็ม 7
โห
ฮะ
อ๋อเล่นเราเล่น 8 เต็ม
ขมมาก
10แล้วกัน
8 เต็ม 10
เพราะพี่หมื่นฟ้าแค่จินตนาการเฉยๆมันไม่ใช่ความจริงครับทุกคน
แล้วจินตนาการต้องเจ็บทิชชู่หรือเปล่า
อาจจะต้องเตรียมนิดหน่อย
เตรียมทิชชู่ครับ
เออ
เพราะจินตนาการมันก็แบบ
เตรียม
มันก็จะเห็นเป็นภาพเหมือนกันไงมันก็ทุกคนอาจจะเสียน้ำตาเหมือนกัน
ครับ
แล้วเจ็บทิชชู่แล้วต้องแบบมีใครหรือเปล่าวัน EP นี้
ทุบใครเหรอครับ
ใครจะโดนทุบไหม
น่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า
ไม่มี
มันจะเป็นตัวละครสมมุติ เพราะว่าอยู่ในจินตนาการ มันก็เลยแบบจะแบบเป็นสมมุติทั้งหมดเลย
อืม
อืม อ่ะงั้นฝากแฟนๆหน่อยพรุ่งนี้กับ EP 11
ครับก็ขอฝากกี่หมื่นฟ้า EP 11ด้วยนะครับ on ทุกวันอาทิตย์ ที่ช่องวัน 31 ตอน 4 ทุ่ม 15 และ Uncut Version ที่ iQIYI และ iq.com ตอน 5 ทุ่ม 15 ครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากสำหรับ EP 12ด้วยนะครับใครที่ได้มาเจอพวกเราก็ เราอยากแต่งตัวธีมอะไรดี
อืมยังไม่รู้เลยอ่ะ
โอเคถ้ารู้เดี๋ยวเราจะแจ้งมันนะครับก็ สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะก็สามารถดูได้ทางช่องวันแล้วก็ทาง iQIYI เหมือนเดิมเลยก็เดี๋ยวเรามาเล่นเทรนกันสนุกๆเหมือนเดิม
ใช่ครับมาดูด้วยกัน
แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเดี๋ยวก้องจะไปอ้อนพี่ออฟให้ขอจัดแฟนมีต นิดนึงแล้วกันนะเผื่อแบบอาจจะแบบ
เอ้ยอันนี้แปลว่า
ได้
เผื่อจะไป
มีโอกาสหรือเปล่า
อันนี้อ้อนไปหรือยังอ้อนไปหรือยัง
มีแบบแยบๆไปแล้วนิดนึงครับ
อ่าเรียกไปว่า
อ๋อยับยับ
ว่าแบบ พี่ออฟครับอยากแบบขึ้นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงจังเลย
อ๋อ
แล้วบอก EP สุดท้ายให้ร้องเลย
ไม่หมายถึงว่าหลังจากจบ EP 12 ไป
อ่า
ก็เราก็จะมีเพลงตอนเมื่อวานเพิ่งมีเพลงพี่อูอูปล่อยออกมา
ใช่ครับฝากดาว
แล้วเดี๋ยวจะมีเพลงพี่ป๋อออกมา
ใช่ครับใกล้ใจ
แล้วพวกเราจะมีเพลงหรือเปล่า
บอกเลยได้ใช่ไหม
บอกได้เลยใช่ไหม
อ๋อบอกได้เลยใช่ไหม
เราเคยบอกไหมนะเคย
เราเคยบอกใช่
น่าจะเคย
สรุปคือมี
ก็มีแหละทุกคนก็ฝากติดตามเพลงจากโทมัสก้องด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้พี่ๆเลยเดี๋ยวจะได้ร้องเป็นนะโอเคไหมเพื่อ
มีครับมี อ๋อโอเค
อ่ะพี่ว่าเราลองให้ฟังก่อนเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนดุเดี๋ยวโดนดุ
อุ้ยไม่ได้ยังไม่ได้ มันจะน่ารักเกินไป
อ่าอุ้ยแสดงว่ามีคำว่าน่ารักหรือเปล่า
มั้ง
มีไหม
ไม่บอกแล้ว
ไม่บอกละ
ดูดีมันจะ
กัน
กันครับ
ได้รู้ว่ามีน่ารักหรือเปล่า
แต่เพลงน่ารักมากบอกไว้ spoil ว่าแบบเพลงน่ารักมาก
ใช่ครับเพลงน่ารักมาก
เพลงกับเราเลยน่ารักกว่ากัน
อาจจะแบบสูสีกัน
อ๋อ
เป็นเพลงแบบว่าเต้นหรือว่ายังไงคะ
เต้นไหมหรอ
เป็นเพลง upbeat upbeat ครับ
แสดงว่าต้องมีท่า
น่าจะมีท่าแหละครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
น่าจะมี
แต่ว่าต้องมีแน่นอน
แต่ว่าต้องมีแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ไหม
แสดงว่าจริงๆแล้วคือทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคือพื้นไปแล้วสำหรับไปแฟนมีต
ใช่แหละ
ใช่ครับ
ฮะใช่อะไร
นั่นไง
<laughs> พี่โท
แล้วพี่โท
ไม่ใช่ คือ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันละ
คือ
มาพี่โทไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่ครับก็เลยแบบ
อ่ะใช่ครับ
สับสนนิดนึง
ใช่ช่วงนี้คือพูดใช่บ่อยๆใช่
ใช่ใช่ไหม
แต่จริงๆคือเราก็คืออยากมีเนาะ
ก็คืออยากมีเดี๋ยวเราจะไปอ้อนพี่ออฟมาให้นะครับสำหรับทุกคนที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเข้ามาเจอกันในแฟนมีตใหม่
อยากมีครับ ครับ
เออค่ะโอเคค่ะ
อ่ะฝากคู่เราแล้วกันค่ะ
ฝาก อ๋อได้ครับ ก็ขอฝากโทมัสก้อง ให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับอ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่คอย support คอยมาหาเราคอยมาเล่นเทรนแล้วก็คอยมา support พวกเราในทุกๆงานเลยครับอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่พี่ๆคอยอยู่ข้างๆเรามาตลอดเลยก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เจอกันบ่อยๆนะครับทุกคน ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเลยจ้า
ตั้งแต่ได้พบ
โทมัสกล้องค่ะขอบคุณก็มีนะ
เรียงมาเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะ เรียงมาลูก ขอกล้องนี้นะลูก ได้ยัง อีกทีหนึ่ง โอเค ขอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะ ขอกล้องนี้นะคะ
นะครับ
หัวชิดกันนิดนึงน่ารักหนึ่งสองสามน่ารักมองหน้ากันนิดนึงน่ารัก
ขอขอท่าเหลืออ่ะพี่น้องได้ลูกอ่ะหัวใจหัวใจหัวใจ โอเคขอบคุณครับลูกบายบาย
โทมัสก้องค่ะ กล้องนี้เลยค่ะ กล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
แล้วก็มากล้องนี้นะคะ
กล้องนี้ค่ะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ไปฝั่งนู้นนะคะ
โยกกล้องนี้